สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะสำหรับการสอบภาคปฏิบัติเนาะผ่านไปแล้วสำหรับโปรแกรม Microsoft Word กับโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ต่อไปก็เป็น Powerpoint ค่ะ เป็นการสอบภาคปฏิบัติ Powerpoint นะคะ อยากรู้กันไหมว่าเขาสอบยังไงกันบ้าง คลิปนี้พี่อุ้ยจะพามาดูค่ะว่าการสอบ Powerpoint อ่ะเขาสอบยังไงกันบ้างนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe ก่อนนะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อุ้ยก่อนนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยค่ะ go โอเคนะคะ ทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับการสอบภาคปฏิบัติ Microsoft PowerPoint นะคะ จริงๆตัวตัวการทดสอบภาคปฏิบัติไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint จะคล้ายๆกันเลยนะคะ คือเขาจะมีมีโจทย์ที่ปริ้นเป็นกระดาษที่สร้างจากโปรแกรมนั้นๆมา แล้วให้เราพิมพ์ตามหรือว่าทำตามคำสั่งของเขาเนาะ วันนี้ก็จะเป็นโปรแกรม PowerPoint นะคะ เรามาดูกันเลยนะว่าจะเป็นประมาณไหนเนาะ อันนี้เป็นรูปตัวนี้ที่สร้างมาจากโปรแกรม PowerPoint เนาะ อันนี้ยกมาให้เห็นภาพแค่หนึ่งสไลด์ เวลาสอบจริงอาจจะมีสองสไลด์สามสไลด์อะไรก็ว่ากันไปเนาะ นี่เป็นสไลด์เดียวที่ยกขึ้นมาให้เห็นภาพนะ ก่อนอื่นเวลาเข้าไปในห้องสอบอะคือกรรมการจะมีโจทย์ให้เราให้เราทำความเข้าใจกับโจทย์ให้ดีนะคะ ว่าเขาให้เราทำอะไรบ้าง ตั้งค่าตรงไหนยังไงเนาะ อย่างตัวเนี้ยคำสั่งบอกว่าการทดสอบใช้เวลา สามสิบ นาที เริ่มจากกี่โมงถึงกี่โมงก็ว่าไป แล้วก็ดูเวลาแล้วก็บริหารจัดการเวลาของเราให้ดีนะคะ เวลาอยู่ในห้องสอบอะเวลามันจะเดินไวมากเนาะ ให้เราลองทำจริงๆอะลองตั้งค่าต่างๆ เพื่อเราจะได้คุ้นชินกับกับเมนูต่างๆของตัว PowerPoint สำหรับใครที่ไม่ค่อยได้ใช้ PowerPoint นะคะ ต่อไปคำสั่งเขาบอกว่าบันทึกชื่อไฟล์เป็นชื่อผู้เข้ารับการทดสอบ อันนี้ก็พื้นฐานเลย ก็ดูการบันทึกนะคะให้ดี ต่อไปเขาบอกว่าให้ใช้รูปภาพที่เตรียมไว้ให้ อ่า บางคนเห็นตัวสไลด์หรือว่าตัวกระดาษที่เขาปริ้นให้มาก็อาจจะตกใจว่าเฮ้ย แล้วเราจะไปหารูปภาพจากที่ไหนจะได้เหมือนโจทย์ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ คือโจทย์เขาให้เราทำอะไรเขาจะมีเตรียมไว้ให้เราอยู่แล้ว ว่าต้องใช้รูปภาพอะไรยังไง แต่ว่าเราจะต้องไปดูตัวการตั้งค่าเนาะ อย่างตัวเนี้ยเขาจะมีรูปมาให้ เป็นรูป อันนี้รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง พี่อุ้ยสมมุติเนาะ อันนี้เป็นรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง แล้วก็มาดูว่าเขาให้เราใช้รูปแบบอะไรในการนำเสนอต่างๆนะคะ อย่างตัวนี้เป็นตัวอย่างคำสั่งที่พี่อุ้ยตั้งขึ้นมาให้เรามองเห็นภาพเนาะเป็นจะเป็นคล้ายๆกับปีที่พี่อุ้ยสอบเนาะ อ่าอย่างข้อแรกเขาบอกว่าให้ตั้งค่าพื้นหลังโดยใช้รูปแบบตืดๆๆๆต่างๆให้เหมือนตัวอย่าง ก็คือตัว PowerPoint อ่ะเขาจะมีรูปแบบให้เราเลือกใช้ เราก็ไปดูว่ารูปแบบที่โจทย์สั่งอ่ะเป็นรูปแบบอะไรก็ให้เลือกใช้แบบนั้นก็เป็นตัวนี้เนาะ มองเห็นกันไหมอ่ะ เนี่ยเป็นพื้นหลังอย่างเงี้ยพื้นหลังตัวนี้เขาเรียกว่าตัวรูปแบบเนาะ อุ้ยอ่ะต่อไปข้อสองเขาบอกว่า อ่าเพิ่มรูปภาพที่หนึ่งโดยใช้ format ตึ๊ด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 ตามคำสั่ง อันนี้ก็รูปที่หนึ่งอ่า format ก็คือตัววงกลมเนี้ยเราก็ไปดูตัว format เลือกให้เหมือนกับที่โจทย์สั่งนะคะ ต่อไปรูปแบบที่สองให้เป็นรูปที่สองอันนี้พี่พิมพ์ผิดอ่าให้ใช้ format ตึ๊ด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 เนี่ยก็อันนี้เป็นรูปที่สอง เป็นใช้เนี่ยขอบเบลอๆเนี่ยเป็นรูปแบบของเขาเนาะอันที่สี่ข้อที่สี่บอกว่ากำหนดรูปแบบข้อความ สิทธิที่ข้าราชการจะได้รับเมื่อออกจากราชการเป็น format ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโดยเปลี่ยนสีข้อความจากสีเหลืองเป็นสีแดง ก็คือข้อความนี้ ก็คือรูปแบบที่ ที่เขาให้มาที่เราใช้อะมันจะเป็นสีเหลืองแต่เขาให้เราเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็ไปดูการเปลี่ยนสีต่างๆการใช้ ข้อความอ่าเขาเรียกอะไรอะข้อความ ที่มีพื้นหลังอะไรต่างๆเนาะ ต่อไปข้อที่ห้าบอกว่าการเคลื่อนไหวเข้าของข้อความใช้เป็นรูปแบบตึ๊ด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  เนี่ย PowerPoint เขาจะมีลูกเล่นพวก Present ไงเวลาเวลาข้อความที่จะแสดงเงี้ยเขาจะมีรูปแบบให้เราเล่นเหมือนเออเลื่อนขึ้นมาแล้วกระพริบอ่าเลื่อนเข้ามาจากซ้าย เลื่อนเข้ามาจากขวาเลื่อนจากข้างบนลงข้างล่างอะไรเงี้ยเราก็ไปดูรูปแบบคำสั่งที่โจทย์สั่งนะคะต่อไปข้อที่หกนะคะเขาบอกเขาบอกว่ารูปแบบตัวอักษรทั่วไปเป็นไทยสารบรรณ พี เอส เค ขนาด เจ็ดสิบ point สิบ คะแนนแล้วก็ตั้งค่าตามนี้นะคะ ต่อไปข้อเจ็ดบอกว่าตั้งชื่อไฟล์เป็นชื่อผู้เข้ารับการทดสอบตามด้วยลำดับการทดสอบก็เป็นพื้นฐานสำหรับการเซฟนะคะเราต้อง จริงๆอ่ะ <laughs> มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนาะการเซฟการตั้งชื่อไฟล์ต่างๆนะคะข้อแปดบอกว่าเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วปริ้นออกมาให้ได้รูปแบบตามตัวอย่างเนาะอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าเครื่องปริ้นเราก็ดูดีๆว่ามันเป็นกระดาษอะไรอยู่นะคะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวอย่างแปดข้อที่พี่ยกขึ้นมาเนาะอันนี้เป็นแค่ แค่ตัวอย่างที่ทำให้ดูนะคะอ่าพอไปสอบจริงอ่ะมันอาจจะมีเยอะกว่านี้อาจจะเป็นยี่สิบข้อสามสิบข้ออะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าตอนนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆที่ พี่อุ้ยยกมาให้เราดูมาอธิบายให้เราเห็นภาพว่าเขาจะให้ตั้งค่าประมาณไหนนะ จริงๆอ่ะเราไม่รู้เลยนะว่าพอเข้าไปในห้องสอบอะคำสั่งเขาจะใช้เป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษอย่างตัวรูปแบบพวกนี้ค่ะ บางทีเขาอาจจะใช้เป็นภาษาไทยมาก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ต้องลองลองเล่นจริงๆเนาะทุกคนลองลองเล่นลองทำจริงๆ ซึ่งพี่อุ้ยจะทิ้งตัวลิงก์ตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัวอย่างตัวสไลด์พี่อุ้ยจะทำเป็นลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเนาะสำหรับใครที่อยากลองทำหรือว่าลองฝึกอ่ะก็ลองดาวน์โหลดไปลองตั้งค่าดูตามแปดข้อเอาแค่แปดข้อนี้ก่อนเนาะ ลองตั้งค่าตามแปดข้อนี้แล้วก็อาจจะดูรูปแบบอื่นๆเผื่อไว้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวอย่างการสอบภาคปฏิบัติ Microsoft PowerPoint เนาะพูดก็หวังว่า อาจจะพอเข้าใจหรือว่าพอจะนึกภาพออกกันบ้างเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้พี่อุ้ยไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ